สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับจะมาแนะนำวิธีการเข้าเรียนหลักสูตร Google AI Essential นะครับ ตอนนี้ถ้าเกิดว่าทุกท่านได้รับเชิญผ่านทางอีเมลนะครับ ก็จะเจออีเมลแบบนี้เลยนะฮะ ก็จะมีชื่อของเราปรากฏอยู่นะครับ แล้วก็เชิญเข้าร่วมตรงนี้เลยนะครับ ให้เรากดคลิกปุ่ม Join Now ตรงนี้หนึ่งครั้งนะครับ แล้วเขาก็จะพาเราเข้ามาสู่หน้าจอแบบนี้นะฮะ ถ้าเกิดว่าเรายังไม่เคยมีบัญชี Coursera นะครับ ให้เรากดคลิกไปที่ฉันเป็นผู้ใช้ Coursera ใหม่ แต่ถ้าเกิดเรามีอยู่แล้วก็กดคลิกที่มีอยู่แล้วนะครับ ในตัวอย่างนี้นะครับอาร์มยังไม่เคยมีบัญชีนี้มาก่อนนะครับ ก็กดคลิกคำว่าดำเนินการต่อครับผม จะมีอีเมลเราปรากฏช่องนี้นะครับ แล้วก็ทำการตั้งรหัสผ่านนะครับ ซึ่งจะเป็นรหัสผ่านอะไรก็ได้นะครับ แล้วแต่ทุกคนเลย จากนั้นนะครับ กดคลิกดำเนินการต่อครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะปรากฏชื่อวิทยาลัยของเราตรงนี้เลยนะครับ ทำการเลื่อนเมาส์ลงมาข้างล่างนะครับ ตรงนี้เราจะเห็นตัวของหลักสูตรที่ชื่อว่า Google Essential อยู่นะครับ ให้เรากดคลิกเมาส์เข้าไปเลยครับผม ตรงนี้นะฮะก็มีหลักสูตรมาให้นะครับ แล้วก็มีคำว่าลงทะเบียนเริ่มต้น เจ็ด กรกฎาคมนะครับ กดคลิกคำว่าลงทะเบียนได้เลยนะครับ แล้วเขาก็จะพาเราเข้ามาสู่ตัวของบทเรียนนะครับ ที่เป็นของ Coursera ก็อาจจะมี pop-up ขึ้นมาเพื่อสำรวจข้อความเล็กน้อยนะครับก็กดคลิกฉันมุ่งมั่นที่จะดำเนินการให้แล้วเสร็จนะครับ กดเริ่มต้นหลักสูตรเลยครับปุ๊บก็จะมีรายละเอียดบอกอยู่นะ เหมือนเป็น tutorial นะครับ ว่าเราต้องทำอะไรยังไงบ้าง นะ ครับ
Join me as we uncover the ways A I can enhance your career and life.
นี่คือนะครับหน้าจอของบทเรียนของเรานะครับ เราสามารถกดคลิกเรียนไปแต่ละบทเรียนได้เลยนะครับ ตรงนี้สามารถกดคลิกได้เลยนะครับ ถ้าไม่ต้องการก็ปิดหน้าต่างออกไปฮะ เราก็เรียนให้จบนะครับ ตามนี้เลยนะฮะ ก็จะมีวิดีโอเนี่ยให้กดคลิกเพื่อเล่นและฟังนะครับ หรือจะมีตัวของที่เป็น transcript นะครับ เป็นตัวของภาษาอังกฤษเนี่ยนะให้เราอ่านได้นะครับเมื่อเรียนจบแล้วในบทที่หนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็จะไปสู่วิดีโอที่สองครับ สาม สี่ ห้า ไปเรื่อยๆครับ เรียนให้ครบทุกหัวข้อนะครับ เมื่อครบทุกหัวข้อแล้วตรงนี้ก็จะไปสู่โมดูลต่อไปนะฮะ สังเกตง่ายๆนะครับ ตรงแถบด้านบนเนี่ยจะมีคำว่าโมดูลหนึ่งอยู่นะครับ ถ้าเกิดลองเอาเมาส์ไปคลิกเนี่ย เขาก็จะโชว์ครับว่าโมดูลที่หนึ่งเนี่ยนะครับ จะประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะครับ มีหัวข้อเรียนตามนี้เลยนะครับ และด้านซ้ายมือครับนี่ฮะโมดูลหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ครับ นี่คือโมดูลที่ใช้ในการจัดการเรียนการสอนนะครับ ในหลักสูตรนี้ก็มี ห้า โมดูลครับ ทุกท่านจำเป็นต้องเรียนนะครับ ให้ครบทั้ง ห้า โมดูลครับ เมื่อเรียนครบแล้วนะครับ ระบบก็จะตอบกลับไปที่อีเมลของเรานะครับ โดยการส่ง Certificate ไปให้ทุกท่านผ่านทางอีเมลนั่นเองครับผม เราจะไปโมดูลฮะจะเรียนโมดูลไหนก่อนก็ได้นะครับ แล้วแต่เลยนะครับผม เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับ อย่าลืมนะครับ เรียนให้แล้วเสร็จภายในวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
ท่านใดดูคลิปจบแล้วสามารถติดตามอาร์มได้ทุกช่องทางเลยนะครับ โดยการพิมพ์คำว่าครูอาร์มในทุกๆแพลตฟอร์มเลยครับผม ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube Instagram หรือว่า TikTok ครับ ขอบคุณมากครับผม